พร้อมด้วยพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระนะครับได้ประกอบพิธี
เต็มแฮงเจ้าเลยนะสี เอาให้แจ้งไปเลย
ครับขณะนี้ท่านสมชัยบินสดินพร้อมโดยคุณรัตนบดีภรรยาของท่านนะครับกำลังโปรยข้าวตอกดอกไม้ ครับพิธีวันนี้นั้นถือว่า เป็นฤกษ์งามยามดี เทวารักษ์ท่านรับรู้นะครับ หลวงปู่นาคราชน้อยนาคาท่านรับรู้ นะครับอากาศนั้นเย็นสบายในวันนี้ ครับขอขออนุญาตขออนุญาตเรียนเชิญท่านโกเมนชาลี ท่านสจนะครับท่าน ชาตรีราชปม ร่วมโปรยข้าวตอกดอกไม้ร่วมกับท่าน สมชายบินสันดินด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
โอ้ยตาย
ครับขอขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านนายอำเภอ โกเมนชาลีนายอำเภอโพนแก้วท่านชาตรีราชพรมสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับให้เกียรติร่วมพิธีนะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้ เพื่อถวายเป็นเครื่องสักการะ เทพยดาฟ้าดินหลวงปู่นาคราชน้อยนาคาที่สิงสถิตที่ปกปักรักษาสถานที่ วัด พินิจประชาสรรค์แห่งนี้นะครับ โปรยไปโดน หัวใครโดนศีรษะใครไม่ต้องหลบนะครับถือว่าเป็นของมงคลวันนี้ นะครับท่านจงเอาศีรษะท่านรับเอานะครับ ไม่ต้องหลบนะครับถ้าหลบแล้วท่านจะไม่มีโชคมีชัย ครับนางรำครับ พร้อมนะครับนางรำอีกสักครู่นะครับเมื่อพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการรำบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินรำบวงสรวงหลวงปู่ปู่นาคนคราชน้อยนาคา หนึ่ง สำหรับนางรำนะครับถ้าใครรำแล้วไม่อ่อนไม่ช้อยถือว่าไม่มีโชคนะฉะนั้นให้เต็มที่นะครับวันนี้ ไม่ต้องหลบนะครับเวลาท่านประธานนะครับคุณสมชายโปรยอะไรไปครับ ท่านเต็มที่แล้วครับนั่นคือโชคคือชัยที่ท่านจะได้รับนะครับอ้ากระเป๋าไว้ครับอ้ากระเป๋าไว้นะครับกระเป๋าเสื้อนะครับเปิดไว้นะครับอย่าปิดนะครับเอาโชค อย่าปิดนะครับเอาโชค
ตาทุบก้อนเลยมุม
แต่หลับตาได้นะครับไม่งั้นมันทิ่มตา
เลือกเอามุมใดโยนแห้งๆ
ครับนางรำครับเชิญนะครับเชิญนางรำนะครับนางรำประจำที่ได้แล้วครับ
ทุบใส่มุมเด้อแห้งๆ เออ ไอ้พุ่นคนละมุม
นางรำนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับด้านนี้เลยครับด้านหน้าของพิธีกรเชิญเลยครับ
เอาไปว่างไว้หันแหละ
แตกบัดเดียวเลย
คุณยายก็มีแรงนะครับทุบมะพร้าวแตกนะครับเสียดายแต่น้ำนะครับ น้ำมะพร้าวเนี่ยจริงของดีนะครับ ของสูงน้ำสะอาดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเป็นการถวายเทพยดาฟ้าดินถวายหลวงปู่นาคราชน้อยนาคา ที่ดูแลปกปักรักษาวัดแห่งนี้นะครับ ห้ามเสียดายน้ำนะครับโอ้ท่านท่านสมชายบินซาดินท่านก็ทุบน้ำมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นเป็นของมงคลครับ
อยู่ ลูก
น้ำมะพร้าวนั้นถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดเป็นน้ำ
ได้เห็นโบสถ์ เข้าไป แต่ข้าวเจ็บข้าวป่วย
ที่สูง นะครับ
ถ้าได้เห็นแล้วชะลอ
หลายหลายท่านนะครับว่าดีอย่างไรดีครับน้ำมะพร้าวดี
เจ้านะ ถ้าได้อยู่เห็นโบสถ์ เห็นข้าวเจ็บข้าวป่วย
นะครับเวลา ประกอบพิธีศพนะครับท่านสังเกตไหมครับว่าจะมีการใช้น้ำมะพร้าวนั้นล้างหน้าศพนั่นหมายถึง
เพื่อสิได้เห็นจักปี เพื่อสิได้เห็นเพื่อสิได้มีโบสถ์ บัดไป
น้ำที่สะอาดที่สุดแล้วครับล้างหน้าล้างตาให้ศพเพื่อจะได้มี
ใครสิบ่สิได้ บ้านน้อยๆบ้าน
เกิดชาติหน้าหน้าตานั้นจะได้สดใสสวยงาม
อยู่ บ้านอยู่ไกลหมู่ไกลพวก
ด้วยน้ำมะพร้าวที่ล้างให้สะอาดนะครับ
ขึ้นไปเบิ่งนางล่ำบัดนี้เฮา ก็ต้องง่าย
ทุกท่านครับ ที่นั่งก็หันกลับหลังหันนะครับ
กลับหลังหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับนางรำครับได้เหยียบมะพร้าวเดี๋ยวล้ม
กลับหลังหันไปเบิ่งนางล่ำบัดนี้ เออบ่กลับก็ได้
ห่างกันนิดหนึ่งครับนางรำห่างกันนิดหนึ่งครับสถานที่เรามีอย่าใกล้กันมากครับ
ขยับออกขยับออกแพ้ออกให้กลางแขนใส่กัน
กางแขนครับเดี๋ยวรำออกมาจะไม่สวยนะครับ
เออระยะหนึ่งแขน
กางแขนออกครับกางแขนออกครับ
ตั้งสามแถว
ผู้อยู่กลางใครอยู่ซ้ายผู้อยู่ขอบที่หินมีหินหินแห่
สามแถวเลี่ยงกันสามแถวใครเป็นหัวใครเป็นท้ายเลี่ยงกันหนึ่งสองสาม
เอาอีกแถวนึงครับ
ถอยหลัง
สามแถวจะแค่ไปสองแถวก็ได้ครับจะขยายออกมาครับขยายออกมา ขยายออกมาทางนี้ครับขยายออกมา มันจะได้สวยงามครับเออ
ห้านางรำสักคน สิบหกเคลียร์กันให้ลงตัว เออ
นางรำสิบหกสิบหก
มาอีกคนนึง
สิบหกคนนะครับ
นั่นเจ้ามาสัล้างคนนี้นั่นเด้ลงโตพอดีน่ะ เอออันนี้หัวเอาหัวนางล่ำ
รักนะออกเลยครับรักนะ ออกเลยก็ได้ครับ
ล้างกระดึงออกค่ะมันเครื่องกระดึงออก
แล้วก่อนก็ได้ครับ
คนไหนไม่รู้ตัวเองว่ารำแล้วยังไม่อ่อนช้อยเพียงพอหลบมาด้านหลังนะครับ
ขยับขึ้นมาอีกให้มันอันนั้นสักน้อย
ทางกลางขึ้นมาอีกครับ
กลางแขนใส่
ออกหน้า
ทางกลาง
กันกลางแขนใส่กัน
แล้วจะออกทีวีนะครับ
ทางกลางเอาขึ้นมาอีกครับทางหลังสีสุดนะ
ขยับกลางใจกลางขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงขยับขึ้นมาให้มันตรงกัน เออถ่ายรูปออกมาจะได้สวยเบิ่งกัน
ทางหลังสุดแล้วไปชนกับเจ้า
ขณะที่ทีวีกำลังถ่ายทำนะครับยูทูบเบอร์อะไรก็เยอะแยะมากมายวันนี้จะเผยแพร่ไปทาง YouTube นะครับฉะนั้นตั้งใจรำเวลารำให้ยิ้มเสมอนะครับอย่าหุบปากให้ยิ้มไว้ จะได้เพิ่มความสวยงาม
แขวแห้งคัก
ไม่ใช่รำไปแต่หน้าตาบูดบึ้งอย่างนี้ดูแล้วจะไม่สอดคล้องกับการรำนะครับ
เด่นอยู่ว่านี่นะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เอาเลยนะครับพร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางรำด้วยครับขอบพระคุณครับ
นางรำผู้เดียวบ้าน ช่างมา มาแล้ววัดสักหน่อยกาว่าซุ่มเฮียนอยู่นี่เบิดเก็บปัจจัยอยู่นี่ไปร่วมเด้อ